สวัสดีค่ะสำหรับบ่าวสาวที่กำลังเตรียมตัวสำหรับงานเลี้ยงฉลองอยู่นะคะ วันนี้เบลมีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะว่าในงานเลี้ยงฉลองเนี่ยมีกิจกรรมอะไรกันบ้างสำหรับงานเลี้ยงฉลองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงฉลองในช่วงกลางวัน หรือว่างานเลี้ยงฉลองในช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีกิจกรรมหลักๆ ดังต่อไปนี้นั่นเองค่ะสำหรับช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่ได้เข้ามาในงานค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่พิธีกรนะคะ ขึ้นมายืนบนเวทีนะคะ กล่าวต้อนรับแนะนำงาน และในช่วงนี้นะคะ บางครั้งก็อาจจะมีการเปิดวิดีโอ Presentation นะคะ หรือว่าภาพของงานหมั้นอาจจะเป็นในช่วงที่ทำความรู้จักกับบ่าวสาวก่อนที่ทั้งคู่จะมาปรากฏตัวบนเวทีก็ได้เช่นเดียวกัน และหลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นในช่วงที่เปิดตัวนะคะ คู่บ่าวสาวขึ้นมาด้านบนเวทีค่ะ ซึ่งในช่วงเปิดตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็มีได้หลากหลายรูปแบบเลยที่นิยมทำกันนะคะ ก็คือการที่ทั้งคู่เดินควงกันเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆเนี่ยนะคะโปรยกลีบดอกไม้เพื่อต้อนรับนั่นเอง หรือบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นการที่คุณพ่อของเจ้าสาวนะคะพาเจ้าสาวมาส่งให้กับเจ้าบ่าวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ทั้งคู่ไปยืนบนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงของการอวยพรค่ะ ซึ่งการอวยพรนี้นะคะ ก็รวมไปถึงผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้เกียรติมาอวยพรแก่คู่บ่าวสาว บางครั้งก็จะมีการคล้องมาลัยแล้วก็ดื่มอวยพรด้วยนะคะ หรือบางครั้งก็จะเป็นการเชิญคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขึ้นมาอวยพรแก่คู่บ่าวสาว รวมไปถึงทักทายและขอบคุณแขกผู้มีเกียรติด้วยนั่นเอง หลังจากที่จบในชุดของผู้ใหญ่อวยพรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็อาจจะมีจัดในช่วงที่พี่ๆน้องๆของบ่าวสาวหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยร่วมอวยพรกับทั้งคู่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ พอจบช่วงของการอวยพรแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงของการตัดเค้กจุดเทียนนะคะ รินแชมเปญหรือว่ากิจกรรมอื่นๆค่ะที่จัดขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเฉลิมฉลองในค่ำคืนนั้น และหลังจากนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นการตัดเค้กเนี่ยก็อาจจะมีการนำเค้กนะคะ ไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าแขกที่มาร่วมอวยพรกับเรานั่นเองนะคะ ถัดจากนั้นค่ะก็จะเป็นช่วงที่สนุกสนานและช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เจ้าสาวของเรานะคะ โยนช่อดอกไม้ไปให้สาวๆที่มาร่วมงานค่ะ และอาจจะมีในส่วนของเกม Lucky Draw นะคะ การจับรางวัลต่างๆ เพื่อให้แขกที่มาในงานเนี่ยได้ร่วมลุ้นสนุกกันนะคะ ในช่วงนี้ได้ด้วยนั่นเอง จากนั้นก็จะจบช่วงพิธีการบนเวทีแล้วค่ะ จะเป็นช่วงที่คู่บ่าวสาวนะคะ ขอบคุณแขกพิธีกรกล่าวสรุปงานนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลำดับคร่าวๆทั่วไปนะคะ ที่เราพบเห็นได้ในการจัดงานเลี้ยงฉลองนั่นเอง ซึ่งถ้าถามว่าไม่อยากมีกิจกรรมนี้ไม่อยากมีกิจกรรมนั้นอยากใส่อันนี้เข้ามาอยากใส่อันนั้นเพิ่มเข้ามาทำได้ไหมต้องบอกว่าทำได้แน่นอนค่ะ ลองปรึกษานะคะ คนที่ดูแลคิวงานให้คุณว่าคุณอยากจะมีกิจกรรมนี้ใส่เข้าไป วางไว้ตรงไหนถึงจะดีนะคะ จะได้เป็นงานแต่งงานในแบบที่คุณต้องการมากที่สุดนั่นเอง ใครอยากมีกิจกรรมอะไรในงานเลี้ยงของตัวเองบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ